มันเหมือนมันกำลังกินมันกำลังหาอะไรกิน
แม่งไม่เห็นปลาเลยออน อัดรูปลง YouTube ดีกว่า
กันดีกว่าปะ
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บนรถนะครับท่านผู้ชม เล่นอะไรกันเนี่ย ตรงนี้เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นเกมบ้าๆบอๆคอแตก
อุ้ยตึงจังวะที่หัว
จะเล่นทำไม อะไร เป็นไงเป็นไงอยู่ เว้ย
เหี้ยเลย ถ่ายวีดีโอใช่ไหมกูรู้
ถ่ายวิดีโอ คนติดตามจะได้เป็นแสนเป็นล้าน
มันเสียมันล้าเนี่ยนะ มึงกูขอสลับที่กับมึงได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ กูไม่
เดี๋ยวจะส่งกลับบ้านเล่นกันอย่างนั้นน่ะ
ตอนนายถ่ายกูด่าด้วย อันนี้ลูกหมาเรามีชื่อว่า
เดี๋ยวไปเจอกันบนรถ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะครับ
ห้าโย ห้าโย นี่นี่นี่ นี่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  แล้วเจอกันบนรถ
เดี๋ยวเจอกันบนรถนะ